ก็คงจะต้องพูดถึงความแตกต่างระหว่างจิตภาวนากับปัญญาภาวนา อีกเล็กน้อย ซึ่งความจริงคราวก่อนก็ได้พูดไปแล้ว แต่ว่าเพราะ ในคราวก่อนนั้นเป็นการพูดอยู่ในเรื่องสมถภาวนาหรือจิตภาวนา การพูดถึงความแตกต่างกับปัญญาภาวนาที่พูดไปในตอนนั้น ก็รู้สึกจะเป็นเรื่องแทรกแล้วก็อาจจะหลงลืมกันไป วันนี้ ก็ควรจะได้พูดอีกครั้งหนึ่ง แต่เพราะเหตุที่ว่าเป็นเรื่องที่เคยพูดไปแล้วก็ เอาเป็นเพียงเป็นการทบทวน เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้เสียเวลากับเรื่องนี้มาก จะเริ่มด้วยความแตกต่าง ระหว่าง จิตภาวนากับปัญญาภาวนา ในแง่ที่เป็นการทบทวน ตอนแรกก็ทวนเรื่องชื่อกันนิดหน่อย ได้บอกแล้วว่า จิตภาวนา หรือการพัฒนาจิตใจ ก็เรียกชื่ออีกอย่างหนึ่ง ให้ตรงเป้าตรงจุดเข้าไปเลยว่าสมถภาวนา คือการเจริญสมถะ หรือการที่ทำให้เกิด ความสงบใจ ก็คือเรื่อง การเจริญสมาธินั่นเองสมาธินั้นเป็นตัวแท้ตัวจริงเป็นตัวแก่นแกนของเรื่องสมถะหรือจิตภาวนา แล้วก็สมถะภาวนานั้นถ้าเราเรียกสั้นๆก็เรียกแค่ว่าสมถะก็พอ เป็นอันว่ารู้กัน ทีนี้ปัญญาภาวนา การเจริญปัญญา หรือการฝึกอบรมปัญญาให้เจริญงอกงามขึ้น ก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิปัสสนาภาวนา ซึ่งเป็นการเรียกชื่อให้ ตรงเป้าเข้าไปอีกจำกัดแคบลงไปว่าหมายถึงปัญญาที่ประสงค์ในที่นี้ซึ่งมีชื่อเฉพาะว่าวิปัสสนา คือปัญญาที่เห็นแจ้ง ตามความเป็นจริง เห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น แล้วก็เรียกให้สั้น ก็ว่า วิปัสสนาเป็นคู่กันว่า สมถะกับวิปัสสนา แล้วก็ได้บอกแล้วว่า สมถะหรือจิตภาวนานั้น ตัวมุ่งอยู่ที่สมาธิ ส่วน ปัญญาภาวนาหรือวิปัสสนานั้น ตัวมุ่งอยู่ที่ปัญญา เป็นนั้นว่าทำความเข้าใจกันเรื่องชื่อนี่พอสมควร จะได้ไม่หลง ไม่สับสน ทีนี้ก็ พูดถึงความแตกต่างระหว่างสมถะกับวิปัสสนาหรือว่า จิตภาวนากับปัญญาภาวนานั้นความแตกต่างโดยหลักการ โดยหลักการนี่ก็ชัด คือหลักการของสมถะ ก็บอกว่ามุ่งเพื่อให้จิตใจสงบ โดย หลักการอยู่ที่ว่าทำจิตเนี่ย ให้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียว อยู่ที่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียว หมายความว่ากำหนดอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้นได้เราเรียกง่ายๆว่าการทำให้จิตเนี่ยมีอารมณ์หนึ่งเดียว ถ้าหากว่าทำจิตให้มีอารมณ์หนึ่งเดียวได้ สำเร็จ นั่นก็คือว่าการเจริญสมถะสำเร็จ เพราะนั้นหลักการของสมถะก็อยู่แค่นี้คือการทำให้จิตมีอารมณ์หนึ่งเดียว คืออยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวได้ไม่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป และภาวะที่จิตมีอารมณ์หนึ่งเดียว รวมไปที่เดียวได้เนี่ย ก็คือสมาธินั่นเองจึงได้บอกว่าสมาธินั้นเป็นแกนของสมถะ ทีนี้ วิปัสสนา หลักการก็คือว่าการทำให้เกิดปัญญาที่เห็นแจ้งสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง แค่นี้ก็คงจะชัดเจนพอเพราะได้พูดมาทีหนึ่งแล้วด้วย ทีนี้ต่อไปก็ โดยผล ความแตกต่างโดยผลนี่สมถะหรือจิตภาวนานั้น เมื่อปฏิบัติไปแล้วก็ได้สมาธิ ก็ตรงกับหลักการที่ว่าเพราะหลักการก็คือการทำให้เกิดสมาธิ เพราะฉะนั้นผลจากการเจริญสมถะก็คือเกิดสมาธิขึ้น ทีนี้สมาธินี้ก็ จะมีความประณีตขึ้นไปตามลำดับ ถึงระดับที่จิตใจเนี่ยมีภาวะที่เราเรียกว่าเป็นฌาน เพราะฉะนั้นสมถะที่เจริญได้ผลสำเร็จสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย เราก็ดูจากการได้ฌาน จึงพูดกันง่ายๆว่า ฌานเป็นผลสำเร็จของการ เจริญสมถะ คราวที่แล้วนี้ก็ได้แยกแยะให้เห็นว่าฌานนี้ มีหลายขั้นหลายชั้น มีทั้งรูปฌานแบ่งเป็น4ขั้น แล้วยังต่อไปมีอรูปฌานอีก4ชั้น รวมกันเป็นสมาบัติ8แต่ว่าพูดง่ายๆก็คือว่าผลสำเร็จ ที่ต้องการ จากสมถะก็คือว่าฌาน ส่วนวิปัสสนาหรือปัญญาภาวนานั้น ต้องการปัญญาทีนี้ปัญญาที่พัฒนาขึ้นไป มีการหยั่งรู้เข้าถึงความจริง เราเรียกชื่อให้เป็นจำเพาะว่าญาณ ญาณนี้ก็มีหลายขั้นมีความประณีตสูงขึ้นไปตามลำดับ ฌานมีหลายขั้นญาณก็มีหลายขั้น นี้ญาณนี้ก็คือความหยั่งรู้ที่เป็นปัญญาที่พัฒนาขึ้นไป ในระดับต่างๆญาณนี้เป็นผลสำเร็จของวิปัสสนา ชื่อก็คล้ายๆกัน ผลของสมถะเรียกว่าฌาน ผลของวิปัสสนาเรียกว่าญาณตรงนี้แหละขอให้แยกกันให้ชัด มิฉะนั้นจะสับสนแล้วก็มีการสับสนจริงๆกันมากทีเดียว เอาละเป็นอันว่าเข้าใจกันแล้วว่า สมถะหรือจิตภาวนานำไปสู่ฌาน และก็วิปัสสนาหรือปัญญาภาวนานำไปสู่ญาณ ทีนี้ก็มีข้อสังเกตพิเศษ ว่า สมถะหรือจิตภาวนานั้น มันก็มีทางให้ไปได้ญาณเหมือนกัน อย่างที่พูดในคราวที่แล้วเราบอกว่าเมื่อได้บำเพ็ญฌาน สำเร็จผลดีแล้วอย่างที่เรียกว่าได้สมาบัติ8ก็ยังก้าวต่อไปอีกถ้าต้องการ คือใช้สมาบัตินั้น เป็นฐานที่จะ ทำความเพียรพยายามเพื่อให้ได้ความรู้อย่างยวดยิ่งที่เรียกว่าอภิญญา อภิญญาความรู้ยวดยิ่งซึ่งในคราวที่แล้วได้บอกว่ามี5ประการ ได้แก่ความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ได้ทำให้ตาทิพย์หูทิพย์เป็นต้น5อย่างเนี่ยเราเรียกว่าอภิญญา5อันนั้นเป็นประเภทญาณเหมือนกัน แต่เป็นญาณในฝ่ายสมถะที่ต่อจากฌานอีกทีหนึ่งนี่ตอนนี้อย่าเพิ่งสับสน ก็แปลว่าสายสมถะเนี่ย มีทางได้ ญาณเหมือนกัน แต่เป็นญาณประเภทที่เกี่ยวกับเรื่องฤทธิเดชปาฏิหาริย์ถ้าพูดในภาษาชาวบ้าน เพราะว่าเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์ เรื่องอย่างรู้ใจคนอื่นอะไรต่างๆนั้นเป็นญาณก็จริงแต่เป็นญาณประเภทที่ว่าไม่ได้จะกำจัดกิเลสอะไร ไม่ได้รู้ความเป็นจริงของโลกและชีวิตอะไรเป็นเรื่องของความรู้พิเศษที่ทำให้ มีฤทธิเดชปาฏิหาริย์อย่างที่ว่า นั้นญาณประเภทสมถะก็อยู่ในประเภทนี้ ก็แปลว่า สมถะก็สามารถนำไปสู่ญาณเหมือนกันโดยที่ว่าเป็นญาณจำพวกฤทธิเดชปาฏิหาริย์ ต่อจากฌานไปสู่ญาณ แล้วเราก็มีชื่อเรียกพิเศษว่าอภิญญาซึ่งมี5ประการ แล้วก็ให้สังเกตต่อไปว่าอภิญญา5ประการนี้เพราะมันเป็นเรื่องของ การที่ว่า มีฤทธิเดชปาฏิหาริย์แต่ว่าไม่ได้รู้เข้าใจโลกและชีวิตตามเป็นจริง มันก็ไม่สามารถทำให้หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์อะไรได้ พวก ผู้สำเร็จอภิญญาห้า เราเรียกว่ายังเป็นโลกียะอยู่ เราก็เรียกว่าเป็นอภิญญาประเภทโลกี เป็นญาณก็เป็นญาณโลกียะ เป็น อภิญญาก็เป็นอภิญญาที่เป็นโลกียะหรือโลกียะอภิญญาเรียกชื่อตามศัพท์พระว่าโลกียะอภิญญา เป็นอภิญญาที่ยังอยู่ในโลกยังจมโลกอยู่ยังไม่ไปพ้นโลก ส่วนวิปัสสนานั้น ก็จะให้ผลที่ต่างไปอย่างที่ว่าเมื่อกี้ให้ญาณประเภทของวิปัสสนานั้น เป็นญาณที่เกี่ยวกับการรู้เข้าใจสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง อย่างรู้อย่างเห็นสัจธรรม จนกระทั่งทำให้หมดกิเลส และความทุกข์ได้ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ความ เบิกบานผ่องใสความเป็นอิสระ ความหลุดพ้น อันนี้ เมื่อถึงที่สุดแล้ว ญาณของวิปัสสนานี้ซึ่งเป็นผลสุดท้ายเนี่ย จะเป็นญาณที่เราถือว่าเป็นอภิญญาเหมือนกัน เป็นอภิญญาที่เราเอาไปต่อเข้ากับอภิญญาของฝ่ายสมถะ เป็นญาณข้อสุดท้ายแล้วจัดเป็นอภิญญาข้อที่6เมื่อกี้นี้ ฝ่าย สมถะนี้ได้ถึงอภิญญา5ฝ่ายวิปัสสนาก็ได้ญาณอีกญาณหนึ่งซึ่งถ้าได้อภิญญา5จากฝ่ายสมถะมาแล้ว ก็จะเท่ากับว่าเอาวิปัสสนามาแถมอภิญญาที่6เข้าไป อภิญญาข้อที่6นี้ เราเรียกชื่อเฉพาะว่าอาสวัคยญาณ ญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไปหรือความรู้ความอย่างรู้อย่างเห็นที่ทำให้หมดสิ้นอาสวะกิเลส และหมายถึงหมดสิ้นความทุกข์ภาวะที่เป็นอิสระ มีอิสรภาพ อภิญญาข้อที่6ที่เป็นผลจากวิปัสสนานี้เป็นโลกุตระทำให้อยู่เหนือโลก พ้นจาก ความครอบงำของโลก นี่ก็เป็นส่วนพิเศษเป็นอันว่า ในขั้นสุดท้ายแล้วจะไป สูงสุดแค่ไหนก็ตามนี้ ฝ่ายสมถะนี้ก็จะได้ถึงอภิญญาที่เป็นโลกียะอภิญญา ส่วนวิปัสสนานั้นจะทำให้ ก้าวต่อไปถึง โลกุตระอภิญญา แล้วก็ทำให้อภิญญาครบเป็น6ประการ ครบถ้วนสิ้นเชิง อันนี้ นี่เป็นความแตกต่าง โดยผล เมื่อพูดถึงผลแล้วก็มาพูดถึงวิธีการ โดยวิธีการนี้ก็ วิธีการก็ย่อมแตกต่างกันไปซึ่งในตอนวิธีการนี้อาจจะกล่าวได้ว่าต่างกันมากทีเดียว ซึ่งจะได้พูดเป็นจำเพาะต่อไปในตอนที่แรกได้พูดในเรื่องสมถะก็พูดถึงวิธีการไปบ้างแต่ได้พูดเพียงเล็กน้อย พอให้เห็นหลักวิธีปฏิบัติทั่วๆไป เรื่องวิธีการเจริญสมถะนี้เราคงจะพูดกันอีกตอนที่ พูดถึงการเจริญเรื่อง สติปัฏฐานนั่นแหละ ตอนนั้นเราจะไปพูดรวมๆกัน แต่ถ้าเข้าใจหลักการแล้วก็แยกให้ถูกว่าการปฏิบัติส่วนไหนเป็นสมถะส่วนไหนเป็นวิปัสสนา ทีนี้ถึงแม้ว่าวิปัสสนากับสมถะในวิธีปฏิบัติจะมีความแตกต่างกันมันก็มีจุดร่วมกันอยู่ จุดร่วมที่สำคัญอันหนึ่งก็คือจุดเริ่ม จุดตั้งต้น จะเห็นว่าทั้งสมถะและวิปัสสนานี้ใช้สติเป็นจุดเริ่มด้วยกัน เวลาเราจะ ทำสมาธิ คือเจริญจิตภาวนาหรือสมถะภาวนานั้น เราก็ต้องอาศัยสติมาเป็นตัวเริ่มเพราะสตินั้นเป็นตัวที่ว่า เป็นตัวจับ อารมณ์หรือเป็นตัวที่ให้จิตเนี่ยอยู่กับ สิ่งที่กำหนดหรือตัวกรรมฐาน จิตเราจะไปอยู่กับกรรมฐานที่เรากำหนดได้ก็เพราะมีสติ เพราะนั้นสติเนี่ยตรึงจิตของเราไว้กับ สิ่งที่เราเรียกว่ากรรมฐานหรืออารมณ์นั้นๆทีนี้จะเป็นสมถะหรือวิปัสสนาก็ตามเนี่ยต้องอาศัยสติ สติก็มา ตรึงจิตไว้กับสิ่งที่เรากำหนดพิจารณานั้น ถ้าเป็นสมถะ เราก็เอาสติมากำกับจิต ไว้กับกรรมฐานที่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งใน40นั้น เมื่อสติมาจับไว้ให้แล้วตอนต้นก็ทำให้ จิตอยู่ แน่วแน่กับสิ่งนั้นต่อไปได้เรื่อยๆถ้าเมื่อไรจิตอยู่แน่วกับสิ่งนั้นได้ตลอดต่อเนื่องกันไปนั่นคือสมาธิเกิดขึ้นแล้ว ก็เท่ากับว่าเอาสติมาเป็นตัวต่อดึงเข้าหาสมาธิ สตินี่ยังดึงไว้ แต่พอถึงสมาธิก็คืออยู่ตัว จะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า มีสัตว์ชนิดหนึ่งจะเป็นลิงหรือจะเป็นวัว ในคัมภีร์ท่านเปรียบเทียบกับลูกวัว หรือวัวใหญ่ๆก็ได้ มันก็จะไปโน่นไปนี่ไม่อยู่กับที่ทีนี้เรามีหลักอยากจะให้ วัวอยู่กับหลักนี้ วัวก็ไม่ยอมอยู่ หลักก็อยู่เนี่ย แต่วัวนั่นก็จะเดินไปโน่นไปนี่ทำไงจึงจะให้วัวอยู่กับหลัก ก็เอาเชือกมาผูกเขา เอาเชือกมาผูกวัว วัวมันก็ไม่อยากจะอยู่กับหลัก แต่มันก็ไปจากหลักไม่ได้ มันก็เดินไปเดินมาแต่มันก็ไม่ไปไหนไกลจากหลักได้มันก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ จนในที่สุด มันเหนื่อยมันคุ้นเก้าในที่สุดมันยอม พอมันยอมในที่สุดแล้วมันก็มาหมอบ สิ้นพยศอยู่กับหลัก บางทีมาอยู่ที่โคนหลักเลยมาอยู่ติดกับหลัก นี่ก็เป็นอันว่า คนที่เลี้ยงก็ได้ผลที่ต้องการตอนนี้สบายใจแล้ว ไม่ต้องกังวล อันนี้ข้อเปรียบเทียบนี้ก็เอามาโยงหาตัวการปฏิบัติ สัตว์ที่ถูกผูกเช่นวัวนั้นก็เปรียบเหมือนจิตใจของเรา จิตใจของเราที่จะไปโน่นไปนี่ นี่หลักนั้นเหมือนอะไรก็เหมือนกับกรรมฐานหรืออารมณ์ที่เราต้องการจะกำหนด นี่จิตของเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะอยู่ มันจะหนีไปโน่นไปนี่ออกไปเรื่อย ถ้าเราไม่มี อะไรมาช่วยดึงไว้ให้จิตของเราเนี่ยอยู่กับกรรมฐานหรืออยู่กับอารมณ์ที่กำหนด จิตของเราก็ฟุ้งไปฟุ้งไปโน่นไปนี่ก็ทำไง ก็ เอาสติมานั่นเองสตินี่แหละเป็นตัวที่ ตรึงจิตของเราไว้กับกรรมฐานนั้น เปรียบเหมือนเชือกเพราะฉะนั้นสตินี่เหมือนเชือก ที่ดึงจิตของเราไว้ กับ หลักคืออารมณ์กรรมฐาน ตอนแรกก็ต้องอาศัยสตินี้ดึงรั้งไว้เรื่อยๆ คอยตรึงคอยกำกับไว้ เดี๋ยวมันก็จะออกไป ถ้าเชือกผูกไม่ดีแล้วก็เชือกก็พลอยหลุดไปด้วยก็ต้องไปเอาเชือกมามัดกันหลักอีก ก็ดึงกันอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งในที่สุด จิตของเรา ยอม อยู่กับหลักคืออยู่กับอารมณ์กรรมฐานได้อาการที่จิตนั้น ยอมอยู่กับอารมณ์กรรมฐานได้ต่อเนื่องไปนั่นคือเกิดสมาธิขึ้น นี่คือเรื่องของสมถะซึ่งอาศัยสติ เป็นตัวนำเป็นตัวเปิดทางให้เป็นตัวเริ่มต้นให้ เพราะนั้นสติก็เป็นตัวสำคัญในเรื่องของการบำเพ็ญสมาธิ จะเห็นว่า ชื่อข้อปฏิบัติในการเจริญจิตภาวนาหรือสมถะนั้น จะมีคำว่าสติสติลงท้าย เยอะแยะไปหมด เช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติตลอดจนกระทั่งอานาปานสติที่ว่ากำหนดลมหายใจ นั่นก็คือว่า มันเป็นตัว วิธีปฏิบัตินั่นเองข้อปฏิบัติที่จะมาช่วย ให้เกิดสมาธิ ซึ่งตัวมันนั่นเองข้อปฏิบัตินั้นจะเป็นเรื่องของสติเอาสติมัน มาดึงจิตมาตรึงจิต มาช่วยนำให้เข้าสู่สมาธิ นี่เป็นเรื่องฝ่ายสมถะ หรือจิตภาวนา ทีนี้เอาละ หันไปดูทางวิปัสสนาบ้าง วิปัสสนานั้น ก็ต้องการสติเหมือนกันสติก็มาเป็นตัวเริ่มให้เพราะว่าการทำวิปัสสนานั้นเราก็จะต้องมีสิ่งที่ พิจารณา เพื่อพิจารณาเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายเราก็ต้องมีสิ่งที่ให้เราพิจารณา เราจะเรียกว่าให้จิตใจเราหรือให้ปัญญาเราพิจารณาก็ได้ ถ้าจะให้ถูกก็คือให้ปัญญาพิจารณานั่นเอง แต่ปัญญาจะพิจารณาได้อย่างไร สิ่งที่จะถูกพิจารณานั้นก็ต้องอยู่ต่อหน้าเราอยู่ที่จิตใจของเรา อยู่กับจิตใจของเราหรือจิตใจของเราอยู่กับสิ่งนั้นจึงจะพิจารณาได้ ถ้าสิ่งนั้นไม่อยู่ เราก็ไม่รู้จะไปมองยังไงเหมือนกับว่าจะตรวจตาดูอะไรสักอย่างของนั้นไม่อยู่ต่อหน้าตาไม่เห็นก็ไม่รู้จะพิจารณาได้ยังไง ก็ต้องดึงเอาของนั้นมาวางไว้ข้างหน้า ก็เหมือนกัน ทีนี้ จะทำไงให้ของนั้นอยู่ต่อหน้าเราอยู่ในสายตาเรา ก็คืออยู่ในต่อหน้าตาใจของเราตาใจของเราก็คือตาปัญญา ดวงตาแห่ง ในทางจิตใจตาปัญญาจะพิจารณาแล้วก็ต้องเอาของนั้นมาวางข้างหน้า นี้จะให้ใจเรา อยู่กับของนั้นหรือของนั้นอยู่กับใจเราก็ต้องใช้สติแบบเดียวกับเมื่อกี้ ก็เอาสตินี่แหละตรึงดึงของนั้นไว้หรือดึงใจของเราไว้กับของนั้น กับสิ่งนั้น ก็เรียกว่าอารมณ์เหมือนกันนะก็ใช้คำว่าอารมณ์อย่างเดียวกัน ก็คือว่า ดึงเอาจิตใจของเราไว้กับอารมณ์นั้นที่จะพิจารณา เมื่อสติ ตรึงไว้ให้แล้ว ดึงอารมณ์นั้นไว้กับใจเราไว้ต่อหน้าตาใจของเราแล้วทีนี้ต่อจากนั้นเราก็ใช้ปัญญาพิจารณา จะเห็นว่าสติเป็นตัวนำจริงแต่ตัวต่อจากสติในที่นี้ไม่ใช่สมาธิซะแล้ว ตัวที่ต่อจากสติในกรณีของวิปัสสนานี้เป็นปัญญา ปัญญาที่รู้ จำเพาะหน้านี้จะมีชื่อพิเศษเรียกว่าสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเป็นชื่อหนึ่งของปัญญาเป็นปัญญาที่ใช้อย่างชนิดที่ว่า ตรงกับเรื่องเฉพาะหน้าที่รู้ชัดเฉพาะเรื่องที่อยู่ตรงหน้า ก็ให้รู้ว่าสัมปชัญญะนี่แหละ ก็คือปัญญานั่นเอง แล้วก็มาทำงาน กับสติ สติก็คอยจับ สิ่งนั้นไว้ให้จับอารมณ์นั้นไว้ให้ปัญญาก็เหมือนกับตามองเห็นได้ สติก็เป็นตัวสำคัญ เพราะนั้นในกรณีของวิปัสสนาก็ต้องเอาสติเป็นตัวเริ่มเช่นเดียวกัน แต่เราจะเห็นชัดว่า ในกรณีของวิปัสสนานี้สติจะต้องควบคู่กับปัญญาหรือสัมปชัญญะเรื่อยไปเพราะว่า มันต้องพิจารณาเรื่อยๆไป มองอะไรต่ออะไรต่างๆ โดยที่ว่าเราไม่ได้มุ่งว่าให้จิตต้องแน่วอยู่กับสิ่งเดียว ไม่เหมือนกับในวิธีของสมถะนั้นสติมาเริ่มให้ พอจิตแน่วอยู่กับสิ่งนั้นเพราะอยู่กับสิ่งเดียว พอแน่วไปแล้วเราก็ไม่ต้อง ไปกังวลไม่ต้องมีภาระกับสติอีก เลยในวิธีของสมถะนั้น พอสมาธิเกิดขึ้นแล้วนี่สตินี่แทบจะหมดหน้าที่คือมีอยู่แต่ว่าไม่เด็ด เพราะว่าสติมาเป็นตัวนำ พอจิตแน่วอยู่กับสิ่งนั้นได้ก็เป็นเรื่องของสมาธิไปเลย แต่วิปัสสนานั้นไม่ใช่อย่างนั้นเพราะวิปัสสนานั้นจะต้องพิจารณาสิ่งต่างๆทุกอย่างที่ปรากฏ นั้นก็เลยมีภาระที่สติจะต้องทำงานอยู่เรื่อยไป สติก็เลยต้องทำงานคู่กับสัมปชัญญะหรือคู่กับปัญญาเรื่อยไป สติก็เลยมีบทบาทเด่นในเรื่องวิปัสสนา ในสมถะนั้นสติมาเป็นตัวนำหน้า เปิดทางให้สมาธิเกิดขึ้น พอสมาธิเกิดขึ้น หน้าที่ของสติก็เบาลงไปจนแทบจะเหมือนกับว่า มองดูเผินๆเหมือนกับไม่มีบทบาทแล้ว ก็คือไปแฝงอยู่ แต่ว่าในวิปัสสนานั้นสติยังเด่นอยู่ตลอดเวลาเพราะต้องคอยจับ อารมณ์ต่างๆมาให้ปัญญาพิจารณาอยู่เรื่อย เราก็เลยมีคำใช้ เหมือนกับว่าเอาสตินี้มาเป็นหลักของวิปัสสนาจนกระทั่งเป็นเหมือนว่าการเจริญวิปัสสนามองดูบางทีเหมือนกับว่าเจริญสติ แต่ที่จริงนั้น สตินี้จะไม่มีความหมายใดๆถ้าหากว่าไม่เป็นตัวต่อกับปัญญาหรือไม่ควบคู่กับปัญญา เพราะที่จริงนั้นเป้าหมายของวิปัสสนานั้นอยู่ที่ปัญญาต่างหากอยู่ที่วิปัสสนา สติก็มาเป็นตัว ที่นำ ให้ปัญญาได้ทำงานได้ ดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริง ก็อยู่ที่ปัญญาหรืออยู่ที่วิปัสสนา แต่ว่าสติทำงานเด่นหน่อย เอาละ อาตมาคิดว่าคงจะเห็น ชัดเจนถึงเรื่องวิธีปฏิบัติที่ต่างกันแม้ว่าจะมี แกนร่วมบางอย่างหรือตัวทำงานบางอย่างที่ร่วมกันโดยเฉพาะสติเนี่ยแต่ว่าวิธีทำงานนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าต่างกัน